สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนการใช้งานนะครับผมของตัวกล้อง vivo V สามสิบ นะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างนะครับผมอันเนี้ยผมจะรีวิวทุกฟังก์ชันของตัว V สามสิบ เลยนะครับผมใครที่ถ่ายรูปไม่เป็นเนี่ยก็มาดูในช่องของผมคลิปนี้คลิปนี้ได้เลยครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูโหมดและฟังก์ชันต่างๆในตัวกล้องของตัว vivo V สามสิบ กันครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หน้าแรกก่อนเลยนะครับผมเข้ามาที่โหมดถ่ายภาพนะครับตัวเนี้ยก็จะมีให้เลือกทั้งหมดเนี่ยสามขนาดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ศูนย์จุดหก นะครับผมหรือว่า สอง เอ็กซ์ นะครับผมในการซูมเนี่ยในการซูมของภาพนะครับผมเราก็สามารถซูมได้ไกลนะครับสามารถขยายเพิ่มไปได้เลยนะครับผมสูงสุดเนี่ยถึง ยี่สิบ เอ็กซ์ กันเลยทีเดียวนะครับอ่ะอันเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของตัวการขยายภาพนะครับแล้วเราก็จะถอยออกมานะครับผมที่ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับอันนี้จะเป็นการถ่ายปกติแล้วก็ ศูนย์จุดหก เนี่ยจะเป็นเรื่องการถ่ายแบบมุมกว้างนะครับผมหรือตัว Ultra Wide นะครับโอเคครับผมในส่วนของตัวฟังก์ชันต่อมาครับที่มีให้เลือกในการถ่ายภาพเนี่ยไปที่มุมบนซ้ายมือนะครับผมก็จะเป็น Google Lens นะครับหาสิ่งของต่างๆตามอินเทอร์เน็ตนะครับผมถ่ายรูปเนี่ยแล้วก็หาได้เลยนะครับว่าเราอยากจะหาอะไรต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นการเลือกการเปิดแสงนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Aura Light นะครับ สามจุดศูนย์ นะแล้วก็ปรับค่าความสว่างของตัวแสงได้เนี่ยถ่ายกลางคืนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแฟลชต่อมานะครับผมเราก็สามารถเลือกสไตล์ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นสดใสมีมิติอะไรพวกนี้นะครับผมอ่าหรือธรรมชาติเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามโทนต่างๆนะครับที่เวลาเราถ่ายภาพนะครับผมก็จะมีให้เลือกเนี่ยสามรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับเออโอเคปกติเนี่ยเราก็จะชอบถ่ายแบบสดใสเนาะก็คือแบบมันจะสว่างมากๆเลยนะครับในการถ่ายภาพต่อมาครับผู้ช่วยในการถ่ายภาพเนี่ยอันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับผมขนาดสัดส่วนของภาพไม่ว่าจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมสี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า นะครับหรือว่าเต็มจอครับอันนี้เราสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับผมสิบหกต่อเก้าเนี่ยก็คือแบบเหมือนอารมณ์ดูหนังภาพยนตร์เนาะแล้วก็เต็มจอนี่ก็คือแบบเอาไว้ตั้งเป็น wallpaper ก็ได้นะครับอ่ะต่อมานะครับผมจากเต็มจอแล้วเนี่ยเราก็ไปดูในส่วนของตัวโหมดอื่นๆกันนะครับ เรื่องการตั้งเวลาในการถ่ายภาพนะครับผมอ่ะเราสามารถเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสามวิ ห้าวินาทีหรือสูงสุดเนี่ยสิบวินาทีครับสำหรับคนที่แบบว่ามาคนเดียวเนาะต้องการจะตั้งกล้องนะครับถ่ายภาพเนี่ยอ่ะโอเคเราสามารถเลือกเวลาได้เลยนะครับจะถ่ายได้ทั้งคู่นะไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องจุดตัดเก้าช่องนะครับผมหรือเส้นกิจนะครับแล้วก็เป็นการเลือกสัดส่วนต่างๆนะครับในแต่ละมุมนะว่าเราจะอยู่ตรงไหนนะครับจะสังเกตว่ามันจะขึ้นไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะมันจะเป็นเส้นสร้างตารางเก้าช่องนะครับแล้วเราก็เลือกสัดส่วนเอาในการถ่ายภาพเนี่ยมันจะทำให้เราถ่ายภาพได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการวัดนะครับผมเอ่อ ว่าตัวเครื่องของเราเนี่ยเอียงไหมนะครับ แต่ถ้าขึ้นเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับผมแปลว่าตัวเครื่องเราเสมอตรงนะครับอ่าอันนี้ผมจะตั้งขาตั้งกล้องไว้แหละ แต่อาจจะตั้งพื้นที่เอียงนะครับผม ต่อมาเรื่องการแจ้งเตือนการกันสั่นนะครับ มันก็จะเป็นวงกลมที่อยู่ตรงกลาง นะครับผม ก็คือถ้าสมมติว่า balance ที่ดีเนี่ยก็คือตัววงกลมเหลืองๆเนี่ยไม่ควรออกนอกวงกลมใหญ่ นะครับ แล้วก็ต่อมาครับในส่วนของตัวเอฟเฟกต์ครับ เราสามารถปรับ ส่วนตัวค่าแสงได้นะครับ ผมว่าจะมืดสว่าง นะครับ เลือกโทนเนี่ย อันเนี้ยเราสามารถปรับได้เลยนะครับ ผมเป็นการปรับขึ้นลงซ้ายขวาครับ แล้วก็ในส่วนของตัวลายน้ำครับ เวลาที่เราถ่ายภาพนะครับผม เราก็จะสร้างลายน้ำของตัวเองนะครับ ว่าตัวนี้เราเป็นเจ้าของนะครับ เราสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับผม หรือจะเป็นในส่วนของตัวลายน้ำวิดีโอเนี่ย อันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน นะครับอ่าสามารถตั้งได้ทั้งสองแบบเลยนะครับผม มีลูกเล่นต่างๆเนี่ยให้เลือกมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ต่อมาครับผม ในส่วนของเรื่องการโฟกัสนะครับ จะสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะเป็นการโฟกัสอัตโนมัตินะครับผม หรือจะโฟกัสด้วยตัวเราเองครับ เราสามารถเซตได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ในการถ่ายภาพ อ่ะ โอเคครับ ไปกันที่ฟังก์ชันต่อมานะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของตัว เอช ดี อาร์ ครับ เวลาที่เราถ่ายนะครับผม ปกติเนี่ยถ่ายย้อนแสงเนี่ยภาพมันจะมืดใช่ไหม แต่เนี่ย ถ้าเราเปิด เอช ดี อาร์ เนี่ย ตัวภาพเนี่ยสีสันเนี่ยมันจะดูแบบสวยงามนะครับ จะไม่มืด นะครับ เวลาที่เราถ่ายภาพย้อนแสงและฟิลเตอร์นะครับ อันเนี้ยเราก็จะมีให้เลือกนะครับผม ในการถ่ายนะ ก็จะมีโทนต่างๆให้เลือกมากมาย ต่อมามากันที่เรื่องการถ่ายภาพบุคคลดีกว่านะครับ บุคคลเนี่ยระยะที่ดีเนี่ยคือ สอง เอ็กซ์ นะครับ สังเกตเห็นไหม จะขึ้นตรงนี้เป็น สอง เอ็กซ์ นะ อ่า โอเค แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นภาพปกติเลยนะครับ เป็นมุมมองปกติที่เรา ถ่ายภาพนะครับ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Aura Light ให้เลือกนะครับ เวลาที่เราแบบถ่าย กลางคืนนะครับ หรือที่แสงน้อยเนี่ย อันนี้มีฟังก์ชันให้เลือกเหมือนกัน แล้วก็จะมีในส่วนของตัวสไตล์ต่างๆครับ ให้เราเลือกนะครับผม ก็จะมีพวกการตีกรอบอะไรพวกนี้ครับ หรือว่าโทนพวกนี้ฟิลเตอร์เนาะ หลากหลายรูปแบบกันเลย แล้วก็เรื่องความงามนะครับ เราสามารถปรับในส่วนของตัวใบหน้าสีผิวต่างๆได้เนี่ย ระหว่างที่ถ่ายภาพนะครับ อันนี้สามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ถ่ายไม่เก่งเนี่ย ก็จะมีในส่วนของตัวท่าทางให้ด้วยนะครับ มีไกด์แนะนำท่าทางนะครับ มันจะขึ้นเป็นตัวเส้นปะสีเหลืองๆนะครับ แล้วเราก็ทำท่า ตามที่เขาบอกนะครับ เมื่อทำตามที่เขาบอกปุ๊บเนี่ยเราก็กดถ่ายภาพ นะครับ มันก็จะมีท่าทางออกมานะครับ แล้วก็มีลูกเล่นให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการมาคนเดียว การมาสองคนนะครับผม หรือจะไปเที่ยวตามต่างๆเนี่ย ก็คือจะมีไกด์แนะนำให้ทั้งหมดเลย นะครับทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพได้ง่ายและดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับอ่ะลูกเล่นเนี่ยก็หลากหลายกันเลยทีเดียว แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของตัวค่า F ครับเราสามารถเซตได้นะครับผม ค่า F รูรับแสงนะครับหน้าชัดหลังละลายแล้วก็เลือกสัดส่วนต่างๆนะว่าเราจะโฟกัสคนหรือเราจะโฟกัส ด้านหลังนะครับอ่ะโอเคครับต่อมาเรื่องการถ่ายภาพกลางคืนครับก็เหมือนกลางวันเลยนะครับผมแต่ทางที่ดีคือควรจะมีขาตั้งกล้องนะครับจะทำให้เราถ่ายภาพได้ดีขึ้นและการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวฟังก์ชัน Aura Light นะครับผมหรือจะเป็นการถ่ายแบบถ่ายพระจันทร์ถ่ายดวงดาว นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันให้เลือกเนี่ยหลากหลายรูปแบบ นะครับอ่ะโอเคครับผมถ่ายพระจันทร์ถ่ายดวงดาวเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ แล้วก็ไปที่โหมดต่อมานะครับผมกลางคืนเนี่ยก็คือเราถ่ายได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือเหมือนกลางวันเลยก็คือมีทุกขนาดนะครับแล้วก็เลือกในส่วนของตัวสไตล์ฟิลเตอร์ต่างๆได้นะครับโทน ไปกันที่ในส่วนของตัวโหมดวิดีโอกันบ้างดีกว่าครับ บัวโหมดวิดีโอเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเราสามารถบันทึกวิดีโอนะครับผมได้แบบความชัดเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับผมสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมครับอ่า โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับผมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับในการบันทึกวิดีโอนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อมานะครับในการบันทึกวิดีโอเนี่ยก็สามารถบันทึกวิดีโอแบบ ก็จะมีเรื่องการบันทึกแบบการกันสั่นด้วยนะครับผม แต่การกันสั่นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับอ่ะแล้วก็เรื่องในส่วนของตัวสไตล์นะครับผมแล้วก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับว่าจะเอาโทนแบบไหนนะครับผมมีสัดส่วนสีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันฟิลเตอร์ต่างๆมากมายกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับในส่วนของเรื่อง ความงามอะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ค่ารูรับแสงต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ปรับได้นะครับผมในส่วนของตัวฟังก์ชันตัววิดีโอ นะครับอ่านอกจากการถ่ายวิดีโอปกติแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวการถ่ายหนังสั้นครับก็เหมาะสำหรับชาว content creator ต่างๆนะครับผมถ่ายหนังถ่าย vlog อะไรพวกนี้ครับก็จะมีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นภาพคนสปายอาหารท่องเที่ยวกลางคืนหรือกีฬาครับก็มีหลากหลายหมวดเลยให้เราเลือกนะครับผมก็ไปดาวน์โหลด template มานะครับแล้วก็มาตัดเป็นหนังสั้นนะครับผมก็จะมีการปรับภาพการ edit ภาพการกรอนะครับผมเราสามารถเลือกตัดต่อได้นะครับเบื้องต้นแล้วก็โหมดฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นความละเอียดสูงสุดพาโนรามาเอกสาร slow motion time-lapse supermoon ดวงดาวโหมด pro snapshot อาหารมุมมองคู่หรือ live photo ครับอันนี้คือเรามีให้เลือกเนี่ย หลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะแล้วก็ใครที่ใช้กล้องแบบ ดี เอส แอล อาร์ นะครับประจำประจำหรือถ่ายรูปเก่งเนี่ย ก็สามารถเซตในส่วนของตัวโหมด Pro ได้นะครับโหมด Pro เนี่ยก็ คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นกล้องนะครับ ก็จะเซตในส่วนของตัวค่า ไอ เอส โอ นะครับผมค่าแสงนะครับ หรือ Speed Shutter นะครับผม White Balance ต่างๆเนี่ยสามารถเลือกเซตได้ทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายกันนะครับผมอ่ะเนี่ยก็จะเป็นภาพถ่ายแบบปกติเลยนะครับ ที่ผมถ่ายเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเลือกในแต่ละระยะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบ มุมกว้าง หนึ่ง เอ็กซ์ หรือ สอง เอ็กซ์ นะครับในการถ่ายภาพแต่ละสัดส่วนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันครับ เริ่มต้นจากในส่วนของตัว หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็มุมกว้างครับในการถ่ายภาพนะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับผมอ่ะผมไปค่อยๆขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการถ่ายแบบว่าย้อนแสงนะครับผมเปิด เอช ดี อาร์ แล้วก็ปิด เอช ดี อาร์ นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นเปิด เอช ดี อาร์ และปิด เอช ดี อาร์ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวภาพคน นะครับ ก็ หนึ่ง เอ็กซ์ และ สอง เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนเย็นแล้วแต่จะที่แสงน้อยแล้วก็เปิด Aura Light ด้วยนะครับทำให้ภาพสว่าง แล้วก็อันนี้เป็นฟิลเตอร์โทนสไตล์นะครับ ที่เป็นแบบธรรมชาติมีมิตินะครับผมอ่าก็จะมีให้เลือกกันเนี่ยสามแบบเลย ผมก็จะเปรียบเทียบกันนะครับ หลากหลายรูปแบบเลยลองดูนะครับผมว่า ภาพเนี่ยโทนภาพเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นการถ่ายแบบตอนเย็นที่แสงน้อยครับ ด้านซ้ายเป็นกล้องหน้า ด้านขวาเป็นกล้องหลังนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวการถ่ายคนนะครับผม ก็จะเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเหมือนกันนะครับอ่าโอเคครับ สีสันเนี่ยดูสวยงามนะครับผม แล้วก็จะเป็นการถ่ายแบบว่าถ่ายธรรมดานะครับผมหรือโหมดกลางคืน อันนี้ก็เป็นแบบกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับผม ถ่ายตอนเย็นแล้วล่ะครับ แล้วก็อ่ะอันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ นะครับ ในการถ่ายภาพ แล้วก็จะเป็น Ultra Wide แล้วก็ซูมสูงสุดเนี่ย ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ ก็ซูมไปลึกมากๆเลย อันนี้ก็ถ่ายดอกไม้นะครับ ระยะใกล้ ถ่ายกลางคืนนะครับผม เปิด Aura Light ด้วยครับ อันนี้ตรงที่จอดรถที่อีเกียเมกะนะครับ เอ่อ อันนี้ก็ถ่ายกลางคืนนะครับผม แล้วก็นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานของตัวกล้อง vivo V สามสิบ นะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็มาดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ผมจะรีวิวไว้ให้ทุกตัวเลยครับ